เจ เค โน สวัสดีค่ะ บ้านพร้อมที่ดินขนาด หนึ่งร้อยสิบห้าจุดแปด ตารางวานะคะ แปลงนี้ต้องแจ้งกันว่าตามสภาพนะคะ เพราะเป็นบ้านมือสองค่ะ อยู่ในชุมชนนะคะ บ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้ราคา หกแสนแปดหมื่น บาทค่ะ อยู่บ้านกาดฮาว ตำบลสะลวง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องโถงนะคะ พื้นที่ใช้สอย สามสิบ ตารางเมตร พร้อมแถมแอร์ หนึ่งตัว ชุดแท้งน้ำและปั๊มน้ำด้วย เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง มีไฟฟ้า มีประปาค่ะ อยู่ติดถนนสาธารณประโยชน์นะคะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยสไตล์บ้านสวน มีความสงบเรียบง่าย หากินง่าย หลีกหนีความวุ่นวายนะคะ บนพื้นที่ยังมีต้นทุเรียนด้วยนะคะทุกท่าน มีบ่อเลี้ยงปลาด้วยนะคะ สบายๆ สายธรรมชาติเลยทีเดียวค่ะ หกแสนแปดหมื่น บาทนะคะ เดินทางก็สะดวกอยู่ใกล้ถนนสายรอง ปายแม่ฮ่องสอน หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ สามสิบสอง กิโลเมตรนะคะ สนใจสามารถนัดชมพื้นที่ได้ค่ะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป สำหรับกรณีนัดชมตัวบ้านนะคะ แนะนำให้นัดหมายล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง วันก่อนนะคะ ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยค่ะ ตามช่องทางการติดต่อที่แอดใส่ไว้ให้นี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนหน้าช่องกันด้วย เพื่อจะได้เข้ามารับชมที่ดินแปลงสวยกันนะคะ สวัสดีค่ะ